โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมารีวิวโอเลี้ยงครับ เป็นเป็ดนะครับ เป็ดที่มันมี เอ่อเขาเรียกว่าสลามอยู่ข้างในนะครับ เป็ดยืดนะ เป็ดยืด มันมีสลามอยู่ข้างในนะครับ แต่มันไม่ยืดได้เท่าไอตัวที่มันมีทรายอยู่ข้างในนะครับ ที่มันมีทรายอยู่ข้างในมันจะ แบบผมเห็นในคลิปมันจะตกลงมาเป๊ะแบนเลย แต่อันนี้มันเป็นเป็ดยืดมีสลามเฉยๆดูดิหมุนได้ด้วยนะ บีบได้ด้วย เนี่ยสลาม ยืดได้ด้วยเนี่ย ยืดเลย โอเคครับผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ